ขับเจ้าฮันเล่บาแลมีไซนเนาะผู้ดที่เข้ามากดไลค์ก็แชร์เดยฟิี์ว่าอยัางโบเลิกเวียกตอนนี้กะเฮ็ดเวียกู่ไล่เลี้ยงโครงการเมื่อวานนี้มาเบิร์ดงบประมาณไปเท่าไหรผู้ดที่เข้ามากดไลค์ก็แชร์เนาะสบายดีเจ้ามาล้มกันเด้อประเด็นเรื่องต้มหัวานะเมื่อวานนี้นะครับเป็นประเด็นห้อนหลายคนก็เป็นห่วงคอยในการใส่คัมเบา ท,จจท,ที่อาจจะหุ่นแหงโดยสบายทีเอฟซีพทุกคนในการแท็กข่าวที่อาจจะหุ่นแหงแล้วก็ทางไอหักแล้วก็เอื้อยหักพ่อแม่์คอยกันปรึกษาหารือกันโอเคคนละไลค์คนละแชร์เด้อคอยอยากชิงที่คอยว่าไปนะคอยไปได้เจ้าจงเจ้าหน้าทีเ่เบิดประเทศเดอ้อคอยผมได้มีเจตนาโนานั่นทาร์บาค่าวว่าคำใดของคอยนะหากไปต้องใจ เชิงเจ้าหน้าที่หรือพาดพิงไปนะขับเจ้าฮันเล่บารมซ้าก็ขอกล่าวว่าขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าคอยบริมีเจตนาทีจะเว้าอืมให้เสื่อมเสียทางอขันถึงและก็เจ้าหน้าที่แม้แต่อย่างใดบางทีแบบแควจ,จะใช้คำเว้าที่หุนแห้งพงพางไปแนก็ต้องขอโทษมายัาง,น,งนาทีนี้ด้วยหวังอย่างยิง่งว่าเพราะว่า อันน่ะคอยเห็นกระแสหลาย,ลายกระแสมันได้ให้สังคมมันมีปัน่วนแล้วมันน่าจ,จะ,ะสร้างวามขอจอนมาได้ใจเกี่ยวกับพวกบัิการที่อยากจะมาสร้างความุมาให้บ้านเมืองเฮานะค่อยกันเลยอยากให้อันนทุกภาคส่วนเนี่ยใจเย็นๆเ,เพราะว่าทางอันนะเจ้าหน้าที่การเรื่องอย่างกระยาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแก้ไขเองเนาะ เขาเป็นประชาชนกามีแต่ว่ายาซูไปก้าวไกลเรียกเพิ่นหลายเพิ่นแรงสั้นคำใดที่ค่อยว่างแฮงไปนะค่อยพ่ได้อยากก้าวไกลถึงเจ้าหน้าที่เดอ้อถือว่าคันค่อยพอผิดคอยขอยอมมาพิดผู้เดียวเนาะคอยต้องโกอ่าคอยต้องกล่กาวเข้า่าขอโทษถึงเจ้าหน้าที่เบิดทุกคนถ้าว่าคอยรได้ว้าหอย่างคิดไปหรือได้พลาดทิ้งไปแต่ถ้าวาอนนาณาเรื่องเพิ่นซี ดำเนินคดีอะไรกับไอต้ตุ้ยนั่นหรือสีเฮตอะไรกับไอ้เบอร์ซิปนั่นให้เป็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นตัดสินเองให้เพิ่นปฏิบัติเองเพิ่นว่าหนะเพิ่นดังสิมีนโยบายบ,บ,บ,บ๊อบบอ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 บไม่มีอย่างเพียงแต่ว่าอันน่ะคำว่าวหด่อยแห้งอ่ะนะมันก็บบสมควรบว่ายาเาเป็นเน็ตไอดอลบางที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวม มันจะในคนอื่นเปน็นนำแดบนำแนวทางเข้าก็เลยจะาบ,บ่าวอย่างที่แห้งนะโดยโบซีข้าวอย่างกันมาสันสา้นๆแต่ข่อยว่าได้มีเจตนาที่จะว่าให้ตำรวจเบิดประเทศว่าบด้มีเจตนาเดียวน,นั้นเลยข่อยว่าไปแล้วว่าข่อยว่าให้คนผู้เดียวที่เราไปต๊กหัวเท่านั้นซื้อเนาะถ้า่าเฮติภัยบษษ่สบายใจข่อยจะต้องกข้าวเข้ามาขอโทษขออภัยแล้วกันเนาะ